ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่เกม Roblox วันนี้เรามาอยู่กันใน map Apocalypse โจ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 อะโจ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 โอ้ยโจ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  map แบบนี้นะคะก็จะเป็น map ที่เอาชีวิตรอดนะคะ จากซอมบี้นะ พวกติดเชื้อกลายพันธุ์นะคะ เราก็จะมีการ craft ของแล้วก็ฟาร์มของด้วยนะ อันนี้ค่อนข้างชอบเลยนะ เกมแนวนี้เนี่ย โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มเข้าเกมเลยนะคะ ก็จะมีโหมดนะ มี easy มีแบบว่า normal แล้วก็มี hard นะ โอเค ขอเต้นให้คุ้มหน่อย Robux ก็ใช้ซื้อท่าเต้นอะขอสักหน่อยนึงอะโจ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 โอ้ย โอเค let's go เราต้อง speedrun ในคืนแรกนะคะ เพราะว่าของต่างๆต้องรีบใช้ ถามว่าทำไมเห็นว่าทุบแบบว่าหินทุบไวก็คือ ไปอัปเกรดหินให้แบบว่าให้ให้เป็นแบบเลเวลเต็มอะแล้วก็สามารถที่จะใช้แทนแบบขวานแบบเร็วมาก สี่หินค่ะ ตีสี่ทีก็คือได้แบบไวมาก ถ้าเป็นขวานไม้ก็จะประมาณห้าที แต่ว่าอันนี้หินมันอัพไง ก็เลยแบบว่าสองที เอ้ย ไม่ใช่สี่ทีสี่หินก็คือจบ เดี๋ยวเราจะรีบฟาร์มอ่า iron แล้วก็ copper แล้วก็ทำเตาเผาเพื่อที่จะเผาหาของนะคะ แบบเผาพวกเอาเหล็ก แล้วก็อ่าทองแดงมาจะทำแบบว่าพวกอุปกรณ์ในการทำอ่าเจ้าตัวป้อมปืนนะคะ โอเค เริ่มต้นเนี่ยเราขอเตาเผานะคะ อย่างที่บอกไว้เลย แล้วก็จะเผาเป็นเหล็กก่อนนะคะ ตอนนี้ อือฮึโอเค ประมาณนี้ แล้วก็ทำทุกอย่างแบบว่าให้ไม่เปลืองเวลานะคะ ก็คือ ตัดไม้ได้ตัดไม้ค่ะ แล้วก็ใช้เป็นขวานแล้วก็ pickaxe นะคะ แต่ขอ pickaxe ก่อนเลย เพราะว่านี่จะแบบรีบฟาร์ม รีบหาแบบหินก็จำเป็นนะ เพราะว่าขั้นแรกต้องใช้หรือว่าขั้นต่อไปก็ใช้เหมือนกันมั้ง เออ แต่ว่าหินเหล็กเนี่ยก็คืออย่าให้ขาดนะคะ copper ก็เหมือนกันทุกอย่างสำคัญมาก แต่ว่าตอนนี้เราอยู่บนภูเขานะคะ ของพวกนี้จะมีน้อยนะ ก็คือต้องแบบว่าไปฟาร์มข้างล่างนะคะ มันจะมีพื้นที่ที่แบบว่าของเยอะมากๆนะ แต่ว่าเดินหายากลำบากนิดนึง แต่นั่นแหละ เอา เอาตรงนี้ก่อนละกัน โอเค เราก็จะได้มานะคะ ของขั้นแรกเนี่ยยัง ยังแบบว่าทำได้ง่ายอยู่ คืนนี้เรารู้สึกว่าเราก็สบายๆนะคะ คืนนี้ เพราะว่าเราได้ป้อมปืนมาหนึ่งอัน หนึ่งอันในโหมด easy อ่ะ จะค่อนข้างที่จะก๊อตแล้ว มีหนึ่งอันก็คือสบายแล้ว แต่ว่าเราก็ต้องฟาร์มไปเรื่อยๆนะ หาของต่อ โอ้ย แล้วแบบว่าลองตีคือมันตีไม่ได้ไง ตอนแรกคิดว่า เอ้ย หินก็แบบน่าจะตีได้ปะ โอ้ ไม่ได้จ้า โอเค โอเค เราไม่พูดมาละกัน ตอนนี้ทรัพยากรทำไมถึง ทำไมถึงรีบใช่ไหม เห็นไหม ทำไมถึงรีบเอาเชือกแล้วเอาใบไม้เปลี่ยนเป็นเชือกใช่ไหมคะ ก็คือ เพราะว่าของในตัวเรามีจำกัดนะ เรามีอยู่แค่ ยี่สิบห้า ช่อง เพราะฉะนั้นใส่แบบว่าใช้สอยอย่างประหยัดนะ โอเค อ่ะ เริ่มได้แล้ว copper แล้วก็มาเผานะ ใช้เวลาอีกแล้ว โอเค ใส่ไปเลย ถ่านก็มีน้อย ตั้งป้อมปืนเลยค่ะ จะกลางคืนแล้ว โอเค เดี๋ยวเราจะฟาร์มไม้ต่อไป ไม่เป็นการเสียเวลานะในคืนนี้ ยาวๆไป ตัดได้เลยค่ะรอบๆ พวกแบบว่าซอมบี้อะไรพวกนี้ก็จะไปหาเพื่อนเราด้วยนะ ไม่ใช่ว่า เอ่อ มาอยู่แค่กับเรานะคะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าถ้าแบบว่าเล่นหลายคนแล้วซอมบี้มัน spawn ห้าตัวใช่ไหม อันนี้ยังเป็นแบบข้อแบบไม่รู้เหมือนกันสิ ถ้าเพื่อนเราเล่นด้วย มันก็ spawn อีกห้าตัวหรือเปล่า คือมันก็หมายถึงว่าถ้าเราเล่นกันสามคน มันก็จะ spawn สิบห้าตัวหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจ ถ้าเป็นอย่างนั้นก็คือแบบ หืม แต่ก็ดีนะ เพราะว่าผู้เล่นมันเยอะไง เออ อ๋อ สำหรับคนที่แบบว่าจะเล่นเกมนี้นะคะ โทรศัพท์มือถือนะ ในมือถือนะ คุณจะต้องแบบว่าเครื่องแรงนิดนึง เพราะว่าซอมบี้ยิ่งเยอะอะค่ะ ถ้าแบบว่ามาเยอะๆในคืนหลังๆอะ แหลกมาก โอเค โอเคนะ แหลกสุดๆอะ ได้หรือยัง โอเค ได้อีกสี่ก็โอเค เฮ้ย เพื่อน อย่าขโมยนะ ห้ามขโมยนะ อยู่ด้วยกันได้นี่ ห้ามขโมยนะ มาขโมยกันได้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราทำอีก อยากได้อีกอันนึง ต้องรีบทำ โอเค ไหนดูซิ ได้เอาทำ อุ้ย ขาดนะคะ อุ้ย เราต้องไปเปิดกล่อง ก็คือมันจะเป็นสครับนะ ไอ้พวกเศษเหล็กหรือว่าเศษอุปกรณ์อะ คือต้องมีก่อน เราต้องไปรูทกล่อง โอเค โอเค เพื่อนเรายังอยู่แบบว่า <laughs> แล้วก็อยู่แถวนี้กัน โอเค เห็นไหม เห็นไหมว่าซอมบี้อยู่กลางวันได้นะคะ โอเค นี่เราจะย้ายบ้านแล้วนะ คือฉันจะไม่อยู่แถวนี้ เพราะว่าแร่ทุกอย่างมันหมดแล้วอะ โอเค แร่ทุกอย่างมันหมดจริง คือต้องแบบว่ารีบไปหาที่อื่นนะคะ เวลามีจำกัดนะ เพราะซอมบี้ตอนนี้เป็นเจ็ดตัวแล้วเรียบร้อย โอเค แล้วก็ซอมบี้ในที่นี้นะคะ สปาวเจ็ดตัว ไม่ได้รวมกับในแมปนะ ในแมปมันจะมีแบบว่าสถานที่มากมายนะคะ ซึ่งซอมบี้แม่งเยอะมาก โอเค ไป ได้แล้ว เดี๋ยวเราไปเลยแล้วกัน เราต้องไปหาพื้นที่ก่อนนะ ไปมุมไหนดี ไปแล้วนะเพื่อน ขอให้โชคดีแล้วกัน เราไปเราบอกว่าต้องไปหามุมที่มีอุปกรณ์มีของนะ ตอนนี้คือค่อนข้างว่างเปล่า แถวนี้ไม่เหมาะกับการที่จะ อ่า แบบว่าวางพวกแบบว่าปืนสักเท่าไหร่ เอ้ย อันนี้ อันนี้ โอ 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 อันนี้น่า น่า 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 น่าเอาอยู่ เพราะว่าเราจะเอาแบบว่ากล่องก่อน โอเค ต้องจัดการพวกซอมบี้พวกนี้ก่อน ค่อยๆจัดการนะคะ ไม่รีบ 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 นี่ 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 นั่นไง นี่ อันนี้คือสิ่งที่เราต้องหานะคะ คือมันจะมีกล่อง drop ตาม map แล้วก็จะมีของด้านใน กล่องไม้ กล่อง copper กล่องเหล็ก แล้วก็น่าจะเป็นกล่องเพชรมั้ง ถ้ากล่องเพชรอาจจะเป็นอุปกรณ์พวกแบบว่าคอมพิวเตอร์อะ คือเยอะมาก ในนั้นอะใช้ในการทำแบบพวกปืนใหญ่นะคะ โอเค กลางคืนแล้ว เดี๋ยวเราจะ เอ่อ คือมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการเลื่อนนะคะ คือมีปัญหามากเพราะว่าเล่นในมือถือนะ มันจะมีปัญหาเรื่องการเลื่อนอย่างเงี้ย แล้วเราชอบไปเลื่อนโดน เป็นอย่างเงี้ยจริง บ่อยมาก แล้วก็จะกดผิด เฮ้ย มาตีได้ยังไงเนี่ย เนี่ย โอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะอธิบายให้ฟังนะว่าทำไมถึงมีปัญหาเรื่องซอมบี้นะ กับ Objective ที่เราแบบวางใส่แบบของกับป้อมปืนหรือว่าอะไรต่างๆ เราจะอธิบายให้ฟังนะ มีความสำคัญในการที่จะวางป้อมปืนนะ เดี๋ยวเราป้อมปืนเอาเป็นสีดำนะคะ อันนี้คือพื้นก่อนละกัน พื้นประมาณนี้นะ อันนี้เป็นพื้นปกตินะคะ อันนี้คือป้อมปืน ป้อมปืนเราสีชมพูเลย ป้อมปืนเราก็จะวาง เอ้ย เอ้า ไม่ขึ้นสี อะไรอ่ะ โอเค โอเค ไม่เป็นไร ป้อมปืนเราจะวางประมาณนี้นะคะ แล้ววิถีของมันนะ วิถีเราจะใช้เป็นสีฟ้านะคะ วิถีของเขาก็จะประมาณนี้นะ ประมาณนี้เลยนะ ถ้าซอมบี้มาในตรงนี้เขาจะยังไม่ยิงนะคะ เพราะว่ามันยังไม่ถึงแบบว่าเขาจะสามารถยิงในวิถีของเขานะ เขาจะยิงช่วงประมาณนี้ ประมาณนี้นะคะ นะ เขาจะเริ่มถึงจะเริ่มแบบยิงซอมบี้นะคะ โอเค ส่วนถ้าเกิดว่ามีการที่เราเปลี่ยนไปอย่างเช่นพื้นที่นะ พื้นที่เราเปลี่ยนนะคะ อ่ะ พื้นที่เราเป็นอย่างนี้ อย่างนี้ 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 เมื่อไหร่ ป้อมปืนของเราเนี่ยจะเกิดอาการ error ได้นะคะ ก็คือระวางตรงนี้ใช่ไหม โอ๊ย สีไม่เปลี่ยนอีกแล้ว โอเค ป้อมปืนระวางตรงนี้ใช่ไหม วิถีมันจะ แบบนี้นะ ดูนะ วิถีมันจะ <laughs> วิถีมันจะแบบนี้ เพราะฉะนั้นแล้ว คือจากตอนแรกที่วิถีมันจะ ประมาณนี้กลายเป็นว่าวิถีมันเหลือแค่สี่เหลี่ยมเล็กๆนี้นะคะ นะ ก็ควรที่จะก็คือมันเหมือนนับบล็อกป่ะ อันนี้คือนับเป็นบล็อกหนึ่งแล้วมันเหมือนแบบมันกันซอมบี้ได้อะ ทำให้ไอ้ซอมบี้พวกเนี้ย มันจะสามารถโผล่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 เข้ามาได้เร็วมากขึ้น และถ้าเป็นตัวกากๆอะมันจะยิงครั้งเดียวตายอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าเป็นซอมบี้ที่ซอมบี้ที่แบบเลือดเยอะนะคะ มันจะสามารถเข้ามาได้แบบไวมาก แล้วสามารถมาตี เออชื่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 อป้อมปืนเราได้ เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่สำคัญก็คือพื้นที่นะคะ ควรที่จะ อ่า ควรที่จะเต็ม max เต็มหน่วยนะคะ พื้นที่น่ะ เพราะว่าถ้าพื้นที่เราแบบไม่ตรงก็จะมีสภาพอนาถนะ โอเค มันก็จะมีมันจะมีแบบหลายตัวมากๆ pattern คือมันเยอะ แล้วก็บางตัวมันวิ่งเร็วไง ป้อมปืนเราก็จะช้ากว่าจะยิงได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ สำคัญมากเลย อันนี้คือต้องบอกต้องบอกต้องกล่าวไว้ไว้ก่อน ป้อมปืนเราอ่ะฮะ ป้อมปืนเราใช่ไหมอ่ะ ซอมบี้ ซอมบี้ ถ้าเกิดเรามีแค่อันเดียว ซอมบี้ห้าตัว ป้อมปืนธรรมดานะคะ จะใช้ประมาณสามวิในการ reload นะ ประมาณสามวิสองวิ มันจะยิงตัวนี้ ยิงตัวนี้ ยิงตัวนี้ แล้วก็กว่าจะยิงตัวนี้ ป้อมปืนหนึ่งอัน ในเลเวลกากๆเนี่ย มันไม่สามารถรับมือซอมบี้ห้าตัวพร้อมกันได้นะคะ ถึงมันจะยิงได้รอบทิศทางก็เถอะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีมากกว่าหนึ่งนะคะ แล้วก็ถ้าซอมบี้พวกนี้มันเก่งมากๆเนี่ย มากันเยอะๆเนี่ย ก็คือยิงไม่ทันนะคะ ก็เลยต้องเรียกได้ว่าต้อง speedrun เพื่อว่าไม่งั้นนะป้อมปืนเราจะไม่ทันซอมบี้นะ โอเค เราได้โต๊ะทำงานเลเวลหนึ่งมาแล้ว เนี่ยเราจะได้ craft ปืนใหญ่ โอเค เนี่ยขับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ แต่ว่าโอเค อันนี้เดี๋ยว craft ได้ พอเรา craft ได้ อุ้ยขาด scrap อีกแล้ว เออขาด scrap โอเค ไม่เป็นไร งั้นเอาวันนี้ก่อนเลยแล้วกัน เราต้องค่อยๆทยอยไล่พวกซอมบี้ไปเรื่อยๆนะคะ เราจะแบบว่าค่อยๆแบบ วางป้อมปืน เอาป้อมปืนออกแบบนี้ แล้วก็เอาเข้าไปด้านในแบบนั้นนะคะ เหมือนแบบเราค่อยๆไล่ไปเรื่อยประมาณนั้น เราจะสบายกว่านะ ถ้าเราไปวางตรงๆอ่ะ ซอมบี้มันจะ ทำลายแบบป้อมปืนเราคือจบ เราจะค่อยๆยึดนะ โอเค ง่ายๆ สบายๆ อ่ะ ซอมบี้สิบเอ็ดตัวถือว่าง่ายนะ เพราะว่าน่าจะกระจายไปอยู่กับเพื่อนด้วยแหละ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปข้างด้านใน นี่เดี๋ยวเราจะวางไว้แถวๆนี้ด้วย เนี่ย คือมีความลำบากเรื่องเกี่ยวกับการเลื่อน เพราะว่าเราใช้แบบปุ่มเยอะ <laughs> แล้วแบบว่าเลื่อนลำบากมาก แต่ไม่มีปัญหา โอเค เอาออกแล้วก็เข้ามาตรงนี้ แล้วก็วางตรงนี้นะคะ อ่า ทีนี้เราก็จะวะแบบว่าฟาร์มได้แบบ จุใจ เราจะได้ไม่ไม่แบบว่าโพงหน้าโพงหลังว่าซอมบี้จะมาแบบว่าโจมตีเรา อุ๊ย อันนี้คือโชคดีนะเนี่ย ห้องนี้กล่องสอง โอเค แต่ว่ากล่องไม้อะ ของมันจะแบบ สุ่มๆ จะไม่มี จะแบบว่าของดีน้อยมากนะคะ สแคปเราค่อนข้างโอเคละ เยอะแล้ว อุ้ย อุ้ย หวานหมูมาก อันนี้เอามา โดนนะ อุ้ย โดนนะเนี่ย ก็คือตอนนี้คือแบบฟาร์ม มันจะได้กองละสาม สามชิ้น ก็จะเป็นเก้า โอเค ด้านหน้าก็จะมีบ้านอีกหลังหนึ่งก็น่าไปฟาร์มอยู่นะ เผื่อได้ เอ่อ เจ้าตัวแบบเหมือนไอเนี่ย เหมือน ซี พี ยู มันเหมือน ซี พี ยู จริงๆนะ เอาจริงอาจจะไม่ใช่ ซี พี ยู หรอก แต่ว่าหน้าตามันคล้ายจริงก็เรียกแม่ง ซี พี ยู เลยแล้วกัน อ้อ เปอร์เซ็นต์อย่างที่บอกนะคะว่าพวกแบบว่าป้อมปืนเนี่ยสามารถยิงแบบ object เราได้ได้อย่างเช่นพวกแบบเนี้ย ก็คือสามารถยิงเตาเราแบบเคลื่อนได้ ยิงแบบว่าแบบว่าตอง เอ้ยไม่ใช่ โอเค ตู้ทำงานของเราแบบล้มได้ โอเคนะ วางก็วางแบบมุมด้านนอกดีกว่า เพราะมันสามารถพังบ้านเราได้เลยนะ เอาจริง ไม้มาเยอะมากค่ะ เพราะว่าอะไรคะ ฟาร์มค่ะ ตัดต้นไม้อย่างเดียวเลย เพื่อนก็กำลังตกลงกันเรียบร้อย กำลังหาแบบนู่นนั่นนี่กัน เขาอยู่ด้วยกันน่ะ <laughs> เฮ้ย อันนี้ก็มาจังเลยอ่ะ เป็นอย่างที่อธิบายไว้นะคะว่าป้อมปืนเรามีแบบว่า อ่า รัศมีแบบต่างกันมากๆนะ แล้วก็การวางด้วยนะ อย่างที่อธิบายไว้เลยค่ะ คืออยากได้ป้อมปืนนี้มากเลย เพราะว่ามันยิงแบบรัวมาก อันนี้เรานะ ได้แล้ว มา อันนี้ก็ถือว่าดีนะคะ ไม่ได้ ไม่ได้แย่นะ ก็คือมันดีกว่าอันแรกนะ โอเค เราตั้งไว้เลย ตั้งไว้กระจายกระจายเลยค่ะ เราจะคราฟเป็นที่ขุดเหล็กแล้วก็ขวานเหล็กนะคะ หลังจากนี้ เพราะว่าเราจะได้ฟาร์มพวกแบบแร่ได้ไวมากขึ้นนะคะ เราจะได้ฟาร์มแบบไวๆนะ เพราะเราแบบยังขาดอยู่เยอะมากจริงๆ ถึงเราจะเหมือนเรามีเยอะแต่เราไม่นะ แล้วก็เอาของทิ้งไป ของเก่า ของใหม่มา โอ้พี่แล้วพี่มาวางเลย ใช้ด้วยกันได้นะคะ ทุกอย่าง อย่างที่บอกไว้ว่าใช้ด้วยกันได้ แล้วก็ขโมยของกันได้ ก็โปรดระวังนะ ถ้าเราแบบว่าไปคนเดียว มีเพื่อนแบบใครก็ไม่รู้มาเล่นด้วยอะ แล้วเขาอาจจะขโมยของเราได้นะ เพราะว่าเจอบ่อยแล้วอะเฮ้ย อุ้ย วางไว้ตรงนี้เราจะไป เอ่อ ทำการบุกตรงนี้นะคะ วางแบบเห็นไหม ค่อยๆวางค่ะ โอเค เราจะค่อยๆวางแบบนี้ ไล่ไปเรื่อยๆนะคะ อ่ะฮะ แบบนี้ก็จะทำให้พวกซอมบี้มันมาตีแบบว่า อันนี้เราไม่ได้นะ ตีพวกป้อมปืนของเราได้ยากมากขึ้นนะคะ แต่ถ้าเอาไปหมดแล้วไปวางใกล้ๆอ่ะโดนตีพังนะ แล้วก็ซอมบี้พวกเนี้ยเขาก็จะมีเอ่อหลายตัวที่ไม่เหมือนกันนะคะ แต่เราน่าจะไม่มีให้ดูเพราะเราไม่ได้อัดไว้นะ มันจะมีพวกตัวแบบที่แบบความสามารถต่างกัน หลักๆน่าจะเห็นประมาณสี่ตัว สี่ตัวห้าตัวประมาณนี้แหละค่ะ ที่เคยเห็นมานะ โอเค ห้องนี้เรารู้สึกว่าตรงนั้นบ้านนั้นอะคุ้มกว่า บ้านนี้ไม่คุ้ม มีน้อยกว่าเยอะเลย บ้านนี้ไม่คุ้มจริง เฮ้ย มีน้อยจริง แล้วห้องน้อยด้วย หลังเล็กด้วย โอเค อันนี้ไม่คุ้มแล้ว กลับไปที่เดิมดีกว่า หลังจากนี้ก็ขอฟาร์มรัวๆนะคะ แต่ว่าของจะเต็มแล้วนะ โอ้โห กระเป๋ายี่สิบห้าน้อยมากจริง โอเค เปิดตรงนี้ โอเค เดี๋ยวเราฟาร์มบนภูเขานะ เพราะว่าตรงนี้ก็ค่อนข้างที่จะดี แล้วก็ใกล้กลางคืนนะด้วย ก็ขอวางป้อมปืนไว้เลย ตอนนี้สิบห้าตัวนะคะ สิบห้าตัวแล้วปะกับการสปอน เห็นไหม โอเค ตรงนี้เดี๋ยวเราขอแบบทำการทุบแร่เหล็ก แล้วก็เผานะคะ เลยแล้วกัน อะไรวะ ฝนตก กูจะว่าอะโถเอ้ยตั้งนานไม่ตก พออัดคลิปหรือว่าอะไรทำนองนี้มันตกอีกแล้ว อ๋อ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือเตาเผาแบบแร่นะ ไม่สามารถเผาอาหารได้นะคะ ต้องทำกองไฟเพื่อที่จะเผาอาหารนะ โอเค เตือนก่อนนะ ไม่ใช่ว่า อุ้ย เห็นเตาเผามันเผานู่นเผานี่ได้ คิดว่า อุ้ย มันเผาอาหารได้แน่นอน ไม่ได้นะคะ ต้องใช้ อ่า พวกกองไฟนะคะ โอเค โอเค วันนี้เราก็มาแนะนำแบบว่าให้ทุกคนได้ดูกันว่าเกมเป็นยังไง งานคราฟการเล่น อันนี้คือวิธีการเล่นเบื้องต้นนะคะ เล่นประมาณนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดูที่สถานที่แบบว่าฟาร์ม พวกแบบอุปกรณ์ พวกของ พวกสายไฟที่แบบว่าฟาร์มได้ของดีแน่นอนนะคะ แล้วก็พวกเหล็กแร่เนี่ยจะหาจากไหนที่แบบว่าอู้ฟู่ เดี๋ยวเราจะมาแบบว่าไอ้นั้นกันให้ทุกคนดูกันนะ โอเค สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ